เอาละครับวันนี้ปาร์ตี้วัยรุ่นยุคเก้าสิบครับ มาเล่นบอลนะครับ นี่ครับทีมงานนะครับ ทีมงานนะครับ นี่ครับเสบียงครับเสบียง นี่ครับโอ้โหนวดกันครับ
โอ้
ชัดเจนครับ
เพราะผมเห็นแล้วซดเบียร์กันไปแล้ว
นี่ครับ นี่ครับ
อายุเยอะแล้วนะเว้ย
ผู้จัดการทีมครับมา พี่หนึ่งผู้จัดการทีมครับวันนี้ ตอนนี้มากับครบแล้วนะครับวัยรุ่นยุคเก้าสิบครับ ครับ นี่ครับ สนามชิงแชมป์แชมเปี้ยนลีกวันนี้นะครับ คลองเรียนอารีนาครับ นี่ครับ สมาชิกก็มาเรื่อยๆแล้วครับ เอาแล้วครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก วัยรุ่นยุคเก้าสิบกำลังจะเริ่มแล้วครับ นี่ครับวางแผนครับกรรมการครับ พี่คิวครับกรรมการวันนี้นะครับ กำลังเรียกสตาฟโค้ชของสองฝั่งมา คุยรายละเอียดกันครับ เอาครับ โอเคครับ
เอาอย่างนี้ สามขวด
สามขวดนะโอเค
โอเคครับ
โอเคสาม
สามขวดไม่รวมที่เราเดิมพันกันนะเดิมพันมันมีเดิมพันนอก
ไม่เดิมพันยังไงบ้างไม่รู้
ไม่เดี๋ยวมันมีเดิมพันนอกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าครับ
สามขวดก่อน
โอเค
อันนี้หงสามขวด
แพ้นะสามขวดกินด้วยกันสามขวด
ต่อไหม
ต่อ
สี่สามไม่
ไม่สามขวดต่อลูกหนึ่ง
ต่อลูกหนึ่งอ๋อสามขวดต่อลูกนะสามขวดต่อลูกโอเคตอนนี้ฝั่งเก้าศูนย์นำหนึ่งศูนย์โอเค
อ่า
โอเคครับโอเคครับ วัยรุ่นเก้าสิบนำหนึ่งศูนย์นะครับตอนนี้ ต่อครับต่อ
สามขวดสามกลมพี่
วัยรุ่นเก้าแปดต่อให้หนึ่งศูนย์ครับ
เก้าศูนย์นำอยู่หนึ่งศูนย์นะตอนนี้
เฮ้ย มันต้องสามศูนย์เนี่ย ระวัง เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ใช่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 ต่อไม่ต่อแล้วเจ็ดคนเลย ฝั่งนู้นไม่ยอมเรา นี่มันไม่ต้องต่อเลยเจ็ดคน
ไปวิดีโอลงวิดีโออ่า
เรามาแล้วเราโอเค เราเอามาแล้วน้อง
สบายใจได้
สบายใจได้เลย
สบายใจได้เรามาแล้ว
สตาฟโค้ชครับสตาฟโค้ชครับต่อแผนการเล่นแล้ว โอเคนะครับ
เอาฮู้ฮู้ จับมือเลยจับมือเลยฮู้ฮู้ฮู้
ไม่มีฮู้ฮู้เลยไม่มีฮู้เลย
ปีเตอร์เช็คนะปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็คอ๋อพี่ซีครับวันนี้แน่นอนยิงแน่นอนแล้ว
เอาไม่ยิงครับไม่ยิง
เออ
ไม่เมาไม่กลับ มึงยิงเยอะๆเลย
เสียไปแล้ว
สอทอตังเยอะมึงตามมึงเล่เยอะเลย
ไม่พี่ซี
เอาครับ วัยรุ่นเก้าสิบนำไปแล้วครับสองศูนย์นะผม เดี๋ยวโดนมันบุญแน่ สองศูนย์แล้วหัวต่อลูกนึง
ต่อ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 นี่
ใจเย็นนะใจเย็นนะนำแล้วนะ
ขนาดนี่แม่ ขนาดขยะขนาดยืนยังร้อนเลย แน่นอนแล้วแน่นอนแล้ว
ใช่นะใช่บล็อกด้วยบล็อกด้วย
โอ้ยโอ้ยหลังเดียวหลังเดียวครับหลังเดียวครับ
โอ้ยเหนียวเว้ย
เหนียวครับหลังเดียวครับ โอ้ยโอ้ย
สวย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  โอ้ยดูได้เว้ย
การที่ไหนพี่